ดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐิชา ธิตินันท์ เลขที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงเมธิตา วรรณชาติ เลขที่ สามสิบหก ค่ะ
ชื่อเด็กหญิงญนิสา เลืองบ้านท่า เลขที่ ยี่สิบเอ็ด
ชื่อเด็กหญิงพิชญาภัค รอดทอง เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ
วันนี้จะนำเสนอเรื่องการลบจำนวนเต็ม โดยมีวิธีสี่ขั้นตอน ดังนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่งคือ ตัวตั้งต้นคงเดิม
ข้อ สอง เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นเครื่องหมายบวก ข้อ สาม เปลี่ยนตัวลบเป็นจำนวนตรงข้าม
ข้อสี่ ใช้วิธีการบวกจำนวนเต็ม
มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ โจทย์ก็คือลบสี่สิบสี่ลบด้วยยี่สิบสองค่ะ ซึ่งตัวตั้งคงเดิมก็คือลบสี่สิบสี่เปลี่ยนเครื่องหมายลบเป็นบวก และเปลี่ยนยี่สิบสองเป็นจำนวนตรงข้ามก็คือลบยี่สิบสองก็จึงกลายเป็นลบสี่สิบสี่บวกลบยี่สิบสองนั่นเองค่ะ
ถ้าเป็นการบวกชนิดเดียวกัน ให้จับมาบวกแล้วค่อยใส่เครื่องหมายลบทีหลังค่ะ คำตอบที่จะได้ก็เป็นลบหกสิบหกค่ะ